อัญญาบอนสีสวัสดีครับ พบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้วครับ ตอนเย็นๆ เวลา 17:30 น.ทุกวัน ไม้ฟอร์มโตๆฟอร์มกอนะครับปลูกให้ 2 ต้น 3 ต้นในกระถาง ลูกค้าได้รับไปแล้วนะครับ แนะนำให้ up size กระถางเป็นกระถาง 10 นิ้ว โดยไม่ต้องซื้อ 2 กระถางไปปลูกรวมกันนะครับ การปลูกรวมกันการ เบียดทำให้ตุ้มดินเขาแตกมีโอกาสที่จะชะงัก แล้วก็การเจริญเติบโตช้าหรือบางครั้งก็ถึงขั้นยุบไปเลย แต่ท่านคงเคยเจอมาแล้ว ซื้อมา 2 กระถางมาปลูกรวมกันโตแค่กระถางเดียวเช่นเดิมนะครับบางครั้งก็ยุบไปเลย บางครั้งก็โตช้าทำให้โตไม่ทันกับอีกต้นหนึ่งฟอร์มพุ่มฟอร์มกอ ก็จะโตอยู่ต้นเดียวอีกต้นหนึ่งก็แค่แก่นอยู่ด้านล่าง ก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งมาเหมาคิดที่ 50 บาทจะรับกี่กระถางก็ได้ ลูกค้าสามารถทยอยรับและฝากพ่อค้าไว้ได้นะครับ แต่พ่อค้า เน้นนะครับอย่ารับเกิน 2 สัปดาห์เพราะว่าฟอร์มนี้ฟอร์มโตมากแล้ว เวลาที่ลูกค้ารับไปแล้วนะครับพ่อค้าต้องไปตั้งไว้ในถาด อาจจะชิดกันสักนิดนึงเขาก็จะยืดจะสูง เนื่องจากว่าถ้าไปวางไว้ห่างๆกันแบบนี้ จะจำไม่ได้นะครับว่าเป็นของใครบ้าง ดังนั้นพ่อค้าก็ต้องใส่ถาดของแต่ลูกค้าแต่ละคนก็จะชิดกันสักนิดนึงทำให้มีโอกาสที่จะยืดจะสูงนะครับ พื้นที่ในการจัดวางนะครับ ก็มีแดดปกตินะครับ แต่ว่าการวางต้อง วางในถาดทำให้วางชิดกันสักนิดนึงก็โอกาสที่จะยืดจะสูงค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นนะครับ รับไว้ฝากไว้นะครับ ถ้าฝากไม่เกิน 2 สัปดาห์นะครับ ฟอร์มเขาก็ยังสวยอยู่แต่ถ้าฝากเลยไปมากกว่านั้น มีโอกาสยืดสูงแล้วก็ไปตั้งฟอร์มในกระถาง ใหม่นะครับ อาจจะไม่สวยนะครับ ฟอร์มของบอนสีนะครับ ถ้าสูงๆจะไม่ค่อยสวยเท่ากับฟอร์มเตี้ยๆสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่ 1 ครับ จุลพลฟอร์ม 3 ต้นในกระถางจุลพลฟอร์ม 3 ต้นในกระถางกัดสีมาแล้ว กัดสีเต็ม จุลพลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ จุลพลฟอร์ม 3 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ มกราคมฟอร์ม 1 ต้นโตๆในกระถางกับ 1 ต้นเล็กด้านล่าง มกราคมฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็ก มกราคมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ มกราคมฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ศิลาเพชรฟอร์ม 1 ต้นกับ 1 หน่อในกระถางศิลาเพชรกระถางที่ 1 ฟอร์ม 1 ต้นกับ 1 หน่อในกระถาง ศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับศิลาเพชรกระถางที่ 1 ฟอร์ม 1 ต้นกับ 1 หน่อและเป็กด้านล่าง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ศิลาเพชรกระถางที่ 1 ศิลาเพชรกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางศิลาเพชรกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ศิลาเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับศิลาเพชรกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับ เทพดาราฟอร์ม 2 ต้นโตๆในกระถางกัดสีสวยๆเทพดาราฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกัดสีสวยๆ เทพดารากระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเทพดารา กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับต้นโตๆฟอร์มสวยๆกัดสีสวยๆเช่นกันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเทพดาราฟอร์ม2ต้น ในกระถาง พญาขอมดำฟอร์ม2ต้นในกระถาง1ต้นโต กับ1ต้นเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพญาขอมดำฟอร์ม2ต้นในกระถาง1ต้นโตกับ1ต้นเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ องค์หญิงทอฝันฟอร์ม2ต้นในกระถางองค์หญิงทอฝันฟอร์ม2ต้นในกระถาง ป้าย1ต้นไม่ป้าย1ต้นองค์หญิงทอฝันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ องค์หญิงทอฝันฟอร์ม2ต้นในกระถางป้าย1ไม่ป้าย1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ทองอุไรกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางทองอุไรกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ทองอุไรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับทองอุไรกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับทองอุไรฟอร์ม2ต้นในกระถาง ทองอุไรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางทองอุไรกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ทองอุไรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับทองอุไรกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางที่2เศรษฐีริมนาคฟอร์ม1ต้นในกระถางกับ1หน่อด้านล่าง เศรษฐีริมนาคฟอร์ม1ต้นในกระถางกับ1หน่อด้านล่างเศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ มังกรหยก กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางมังกรหยกกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง มังกรหยกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมังกรหยกกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับมังกรหยกฟอร์ม2ต้นในกระถาง มังกรหยกกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางมังกรหยกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับมังกรหยกกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ฟอร์มใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ นางฟ้าจำแรงฟอร์ม4ต้นในกระถางนางฟ้าจำแรงฟอร์ม4ต้นในกระถางนางฟ้าจำแรงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับนางฟ้าจำแรงฟอร์ม4ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับ ตะเคียนทองฟอร์ม2ต้นในกระถางตะเคียนทองฟอร์ม2ต้นในกระถางกับ2หน่อด้านข้างตะเคียนทองฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อตะเคียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับตะเคียนทองฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อตะเคียนทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ม้ากันตะกะฟอร์ม2ต้นกับ3หน่อในกระถางม้ากันตะกะฟอร์ม2ต้นกับ3หน่อในกระถาง ม้ากันทกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับม้ากันทกะฟอร์ม2ต้นกับ3หน่อในกระถางฟอร์มโตๆม้ากันทกะกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ซุนกวนตับสามก๊ก ซุนกวนฟอร์ม3ต้นในกระถางซุนกวนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ ซุนกวนตับสามก๊กฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับ สีเลิกงามฟอร์ม1ต้นในกระถางสีเลิกงามฟอร์ม1ต้นในกระถางใบเสีย1ใบนะครับไม่ใช่ใบท้ายๆเขาค้าไม่ได้ดึงออกให้เนื่องจากว่าต้องให้เขาช่วยสังเคราะห์แสง สีเลือดงามกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับสีเลือดงามฟอร์ม 1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ มิโดริฟอร์ม2ต้นในกระถางมิโดริฟอร์ม2ต้นในกระถาง ฟอร์มโตๆมิโดริกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับมิโดริฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ พิษณุโลกฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อเล็กๆในกระถางพิษณุโลกฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อเล็กๆในกระถางพิษณุโลกกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับจังหวัดพิษณุโลกฟอร์ม2ต้นกับ2หน่อในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับจังหวัดพิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถางจังหวัดพิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม4ต้นในกระถาง จังหวัดพิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับจังหวัดพิษณุโลกฟอร์ม4ต้นในกระถาง ขุนรัตนาวุฒิฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆขุนรัตนาวุฒิกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับขุนรัตนาวุฒิฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเพชรมณฑลฟอร์ม2ต้นในกระถางเพชรมณฑลฟอร์ม2ต้นในกระถาง กอโตโตเพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเพชรมณฑลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเพชรมณฑลฟอร์ม2ต้นในกระถาง บวรรัตนโกสินทร์ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางบวรรัตนโกสินทร์ฟอร์ม3ต้นกับ1หน่อในกระถางฟอร์มโตโตใบดกๆบวรรัตนโกสินทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับบวรรัตนโกสินทร์ฟอร์มโตโตฟอร์มใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็นไม้ตัดใบให้เขาเติดขึ้นมาใหม่ ยุทธหัตถีฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆยุทธหัตถีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ยุทธหัตถีกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ยุทธหัตถีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางยุทธหัตถีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ไม้ตัดใบให้แตกใหม่เช่นกันยุทธหัตถีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับยุทธหัตถีกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ถกลพระเกียรติฟอร์ม2ต้นในกระถางถกลพระเกียรติฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตถกลพระเกียรติกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับถกลพระเกียรติฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับยื้อสุดแขนครับ จุฬาลงกรณ์ฟอร์ม1ต้นในกระถางจุฬาลงกรณ์ฟอร์มโตๆหน้าสวยๆจุฬาลงกรณ์กระถาง นี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับจุฬาลงกรณ์ฟอร์ม1ต้นในกระถาง วันอังคารฟอร์ม1ต้นในกระถางวันอังคารฟอร์ม1ต้นในกระถางวันอังคารกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับวันอังคารฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา70 บาทครับทรัพย์พนมฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์พนมใบยาวฟอร์ม2ต้นในกระถางหน้าเข้ม ทรัพย์พนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับทรัพย์พนมใบยาวฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ พญาปัญจเวกฟอร์มกอฟอร์มกอหนาๆกอ นับต้นไม่ได้ครับต้นเขาเล็ก พญาปัญจเวกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับขาวๆสวยๆพญาปัญจเวกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับไม้ปราบเซียนนะครับ ต้องเติมปุ๋ยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงต้นนี้แล้วไม่เติมปุ๋ยนะครับ จะไม่ได้ฟอร์มแบบนี้ จะไม่ได้สีแบบนี้และฟอร์มแบบนี้จะเล็กๆเรียวๆซีดๆพญาปัญจเวกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับพญาปัญจเวกกระถางที่1พญาปัญจเวกกระถางที่2ฟอร์มกอหนาๆแบบนี้นะครับ น่าจะประมาณ10ต้นขึ้น พญาปัญจเวกกระถางที่2ขาวสวยๆกระดูกเขียวๆเข้มๆพญาปัญจเวกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับ พญาปัญจเวกฟอร์มกอ กระถางนี้ให้ไปที่ราคา140 บาทครับกอหนาๆสีขาวๆกระดูกเขียวสวยๆสำหรับเดือนนี้น่าจะมีแบ่งแค่2กระถางนี้นะครับ ฉัตรทินกรฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางฉัตรทินกรฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถาง ฉัตรทินกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฉัตรทินกรฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ผาซ่อนแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถางผาซ่อนแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถางผาซ่อนแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับผาซ่อนแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ ผาซ่อนแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางแม่ฟ้าหลวงกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถางเช่นกันแม่ฟ้าหลวงกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับแม่ฟ้าหลวงฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางที่2แม่ฟ้าหลวงกระถางที่3ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็กนะไม่เล็กมาก แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับแม่ฟ้าหลวงฟอร์ม3ต้นในกระถางสี สวยๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ แม่ฟ้าหลวงกระถางที่3เมืองใหม่ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็กเมืองใหม่ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็กเมืองใหม่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเมืองใหม่ฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับเทพเทวาฟอร์ม2ต้นในกระถางเทพเทวาฟอร์ม2ต้นในกระถางเทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคาเป็นเทพเทวาป้ายน้อยนะครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคา69 บาทครับเทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคา69 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ราชาวดีฟอร์ม2ต้นในกระถางออกโทนหน้าเขียวราชาวดีฟอร์ม2ต้นในกระถาง ราชาวดีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับราชาวดีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง รวยล้นฟ้าฟอร์ม2ต้นในกระถางรวยล้นฟ้าฟอร์ม2ต้นในกระถางรวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับรวยล้นฟ้าฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา59 บาทครับฮกหลงขาวฟอร์ม2ต้นในกระถางฮกหลงขาวฟอร์มโตๆฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีขาวมาเต็มฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา150 บาทครับฮกหลงขาวฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ไปที่ราคา150 บาทครับ จบพระนครฟอร์ม2ต้นในกระถางจบพระนครฟอร์ม2ต้นในกระถางจบพระนครกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับจบพระนครฟอร์ม2ต้นในกระถางจบพระนครกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์มโตๆเช่นกัน อาจารย์คงฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางอาจารย์คงฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางอาจารย์คงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับอาจารย์คงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถาง พระยาสุบรรณฟอร์ม3ต้นในกระถางพระยาสุบรรณฟอร์ม3ต้นในกระถาง พระยาสุบรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพระยาสุบรรณฟอร์ม3ต้นในกระถางพระยาสุบรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ หลวงราชเสน่หาฟอร์ม2ต้นในกระถางหลวงราชเสน่หาฟอร์ม2ต้นในกระถาง หลวงราชเสน่หากระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับหลวงราชเสน่หาฟอร์ม2ต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ กวนอูฟอร์ม2ต้นในกระถางกวนอูฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์มโตๆกัดสีสวยๆสีแดงสวยๆกวนอูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับกวนอูกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับกวนอูฟอร์ม2ต้นในกระถาง ยักษ์รามสูรฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางยักษ์รามสูรฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถางยักษ์รามสูรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับยักษ์รามสูรฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อในกระถาง มณีสัตบรรณฟอร์ม3ต้นในกระถางมณีสัตบรรณฟอร์ม3ต้นในกระถางมณีสัตบรรณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับมณีสัตบรรณฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ สำหรับ EP นี้ครบ50กระถางแล้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สามารถทยอยรับจากหลายๆ EP มารวมกันทำการจัดส่งในครั้งเดียวได้เพื่อประหยัดค่าขนส่งนะครับ แนะนำรับไว้นะครับไม่เกิน2สัปดาห์นะครับเพื่อที่จะให้ฟอร์มเขาอยู่สวยๆแบบนี้ เมื่อรับไปแล้วไป up size กระถางเขาจะได้ฟอร์มสวยนะครับ แต่ถ้าทิ้งไว้นานโอกาสที่ฟอร์มจะยืดค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ